ในปี 2018 รถหุ้มเกราะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ผ่านถนนร้างที่เต็มไปด้วยรอยแตกและเศษอิฐ ภายในรถกลุ่มทหารเฟดรานั่งอัดกันอยู่ในพื้นที่คับแคบ พวกเขาที่กำลังหัวเราะถึงเรื่องที่เพิ่งไปทำร้ายกลุ่มคนหาเสียงเลือกตั้ง ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ทันใดนั้นรถหุ้มเกราะก็ต้องหยุดกระทันหัน เมื่อรถบัสขนาดใหญ่จอดขวางทางอยู่กลางถนน หัวหน้าหน่วยไอแซคเขาสังเกตเห็นเงารางๆของกลุ่มคนที่ค่อยๆโผล่ออกมาจากสองข้างทาง ไอแซคจะออกไปดูเอง เขาก้าวออกจากรถด้วยท่าทางที่ระมัดระวัง หัวหน้าหน่วยของเฟดราชื่อไอแซคมองไปที่หัวหน้าฝ่ายตรงข้าม หญิงสาวร่างผอมสูงที่เรียกตัวเองว่า Hammerhead หัวหน้ากลุ่ม WLF เธอทักทายไอแซค พวกเขาทั้งสองมองตากัน จากนั้นไอแซครู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไร จากนั้นเขาหันหลังเดินกลับไปที่รถหุ้มเกราะ ไอแซคไม่พูดอะไร เขาหยิบระเบิดสองลูกจากเข็มขัด แล้วโยนมันเข้าไปข้างในรถอย่างรวดเร็ว และเขาปิดประตูรถลงในทันที เสียงระเบิดดังสนั่น ทุกคนในรถตายหมดไม่มีใครรอด แล้วไอแซคก็หันกลับมาเดินไปหาแฮมเมอร์เฮดก่อนที่เธอจะพูดว่ายินดีต้อนรับ 11 ปีต่อมา ในปัจจุบันตัวเมืองซีแอตเทิลกลายเป็นซากอารมณ์ที่เงียบสนิทเต็มไปด้วยตึกพังทลาย และเถ้าฝุ่น ดีน่า เธอกำลังค้นหาบางอย่างในร้านขายยา เธอค้นชั้นวางที่เต็มไปด้วยขวดยาเก่าๆ จนไปเจอยาที่เธอต้องการ เธอเก็บมันไว้ในกระเป๋าก่อนจะสำรวจต่อไปในมุมอื่นของร้าน แต่ไม่พบอะไรที่มีค่า แล้วเธอเดินออกมาหาเอลลี่ที่รออยู่บนม้า เอลลี่ถามดีน่าแล้วดีน่าก็พยักหน้าไปต่อกันเถอะ พวกเธอเดินทางต่อไป สำรวจไปเรื่อยๆ มองดูซากเมืองร้างที่ครั้งหนึ่งเคยคึกคัก แต่ตอนนี้เหลือเพียงความว่างเปล่าและร่องรอยการสู้รบ รถยนต์คว่ำกระจายเกลื่อนถนน ป้ายโฆษณาขาดวิ่นปลิวไสวตามแรงลม ทันใดนั้นเอลลี่ก็ไปสะดุดตากับซากรถถังเก่าที่จอดนิ่งสนิทอยู่ เอลลี่เดินเข้าไปใกล้ด้วยความหวัง บางทีอาจมีปืนหรือลูกกระสุน เธอพูดกับไดนาในขณะปีนขึ้นไปบนรถถัง เธอตรวจดูทุกซอกทุกมุม มีเพียงซากศพที่ถูกเผาไหม้ ไดนาที่ยืนอยู่ข้างล่างหยิบกล้องส่องทางไกลออกมาส่องไปรอบๆ แล้วชี้ให้เอลลี่ดูข้อความที่ถูกขูดเขียนไว้บนตึกใกล้ๆ มันเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่ม Washington Liberation Front หรือ WLF มันทำให้เอลลี่ดีใจทันที เพราะเธอเห็นจุดหมายที่พวกเธอตามหา แต่ไดนาเธอคิดว่าสัญลักษณ์ที่โดดเด่นขนาดนี้ ถ้าพวกมันกล้าเขียนอะไรแบบนี้แปลว่าที่นั่นต้องมีการเตรียมพร้อมอย่างแน่นหนาแน่ๆ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความระแวง ดีน่าเสนอให้เดินทางในตอนกลางคืนให้มากกว่ากลางวัน เพื่อหลบหลีกสายตาของศัตรู เอลลี่กับดีน่า พวกเธอก็สำรวจต่อไปผ่านถนนที่เต็มไปด้วยเศษกระจก จนกระทั่งมาถึงร้านดนตรี ภายในร้านเต็มไปด้วยฝุ่น พวกเธอเดินเข้าไปสำรวจอย่างระวัง แล้วพบแผ่นเสียงเก่าๆที่กระจัดกระจาย เอลลี่เดินขึ้นไปที่มุมร้านแล้วสะดุดตากับกล่องไม้ขนาดใหญ่ที่วางอยู่ เธอเปิดมันออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นกีตาร์ที่สภาพดีที่ถูกเก็บไว้อย่างทนุถนอม เธอหยิบมันขึ้นมา แล้วเธอก็นั่งลงบนตู้เก่าๆ ที่เธอเริ่มดีดสายกีตาร์เบาๆ ปล่อยให้เสียงดนตรีที่ไพเราะลอยวนในร้าน ดีน่าเดินมานั่งลงข้างๆ แล้วมองเอลลี่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชม ดีน่าพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนๆ เอลลี่หยุดเล่นแล้วมองไปที่กีตาร์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคิดถึงโจ เขาสอนฉันแทบทุกอย่าง เธอพูดเสียงสั่นน้อยๆ ความทรงจำเกี่ยวกับชายที่เป็นเหมือนพ่อพุ่งเข้ามาในหัว จากนั้นดีน่าก็บอกว่าถึงเวลาต้องไปกันต่อแล้ว เอลลี่ก็ลุกขึ้นวางกีตาร์แล้วก็ออกเดินทางต่อไป ในอีกมุมหนึ่งของเมือง ในห้องครัวเก่าๆ ไอแซคยืนอยู่หน้าเตาไฟที่เขาเพิ่งจุดขึ้นมา เขาเริ่มเล่าเรื่องการจีบสาวของเขา ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ อาหารน่ะเป็นทางเข้าหัวใจผู้หญิง เขาพูดพร้อมกับหยิบกระทะทองเหลืองชั้นดีที่นำเข้าจากฝรั่งเศสออกมา แล้วเขาก็วางกระทะลงบนเตาแล้วเริ่มตั้งไฟในมุมหนึ่งของห้องครัว มีชายร่างเปลือยถูกมัดไว้ ใบหน้าของเขามีรอยแผลเป็นที่แก้ม ซึ่งมันเป็นเครื่องหมายของพวกเซราไฟหรือ Scars กลุ่มลัทธิที่ถูกสังหารในป่าซีแอตเทิล ไอแซคเดินเข้าไปหาเขาพร้อมถือกระทะร้อนๆในมือ เขาสอบถามถึงคนอื่นๆในกลุ่มเซราไฟที่ยังเหลืออยู่ด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เขาเริ่มขู่ แต่ชายคนนั้นกลับพูดถึงพวกเด็กๆ และทุกคนที่ถูกฆ่าตาย ไอแซคได้เอากระทะร้อนๆมากดลงบนมือของเขา ชายคนนั้นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ยังคงปากแข็ง เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทาว่ากลุ่มไอแซคจะต้องถึงวันพังทลาย ไอแซคมองเขาด้วยสายตาที่เย็นเฉียบ เขาเห็นว่าการสอบถามต่อไปคงไม่ได้อะไรขึ้นมา เขาจึงจัดการฆ่าชายคนนั้นทิ้งในทันที ทหารยามก็สาปส่งพวกสการ์สในตอนกลางคืน เอลลี่และดีน่าซุ่ม อยู่นอกสถานีโทรทัศน์ร้างที่เงียบสนิท พวกเธอสำรวจรอบๆสถานีด้วยความระวัง ดีน่าหยิบกล้องส่องทางไกลออกมา เธอส่องไปที่ชั้นสองของตัวอาคาร เธอชี้ให้เอลลี่ดูหน้าต่างที่แตก ซึ่งเป็นช่องทางที่พวกเธอสามารถแอบเข้าไปข้างในได้ ดีน่ากับเอลลี่ ทั้งสองก็ปีนขึ้นไปที่หน้าต่างอย่างช้าๆ หน้าต่างที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเศษกระจกภายในสถานีเต็มไปด้วยความมืดและกลิ่นอับ พวกเธอเดินสำรวจอย่างช้าๆ ด้วยแสงไฟฉายที่ส่องสว่างเป็นทางแคบๆ และพวกเธอก็ไปเจอศพชายคนหนึ่ง นอนแน่นิ่งบนพื้น ร่างของเขาเต็มไปด้วยลูกธนูนับสิบ เอลลี่คุกเข่าลงตรวจดูศพอย่างระวัง ไม่ใช่พวกที่ฆ่าโจ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง แต่แล้วดีน่าชี้ไปที่สัญลักษณ์หมาป่าบนแจ็คเก็ตของศพ WLF เธอกระซิบ เรามาถูกที่แล้ว เอลลี่มองสัญลักษณ์นั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น จากนั้นพวกเธอก็เดินเข้าไปข้างในเรื่อยๆ ผ่านห้องส่งสัญญาณที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์เก่าๆ ทันทีที่พวกเธอผลักประตูกลางเข้าไป ภาพเบื้องหน้าทำให้ทั้งสองต้องตกตะลึง ศพทหารหลายคนถูกฆ่าตายอย่างทรมาน ร่างของพวกเขาถูกแขวนไว้บนคานสูง เลือดยังคงหยดลงมาบนพื้นเป็นทางยาว ดีน่าถึงกับอาเจียนออกมาเมื่อเห็นภาพนั้น เธอเอามือปิดปากพยายามกลั้นความคลื่นไส้ เอลลี่เดินเข้าไปสำรวจศพอย่างช้าๆ แต่ก็ต้องส่ายหน้า ไม่ใช่พวกที่เราตามหา เธอพูดพร้อมสังเกตรอยเลือดที่เขียนเป็นสัญลักษณ์บนกำแพง เธอจำสัญลักษณ์นั้นได้ มันคือกลุ่มเซราไฟที่พวกเธอเจอศพในป่าซีแอตเทิล แล้วดีน่าเดินไปเอาวิทยุสื่อสารที่อยู่กับศพ เธอคิดว่าพวกนี้มันต้องรายงานกลับไปที่ฐานแล้ว เธอพูดด้วยความกังวล ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังมาจากทางเข้า กลุ่มทหารเข้ามายังที่เกิดเหตุ เอลลี่และดีน่ารีบหาที่ซ่อนตัวโดยเร็ว พวกทหารเมื่อเห็นศพถึงกับตกใจ หนึ่งในนั้นตะโกน ให้พวกเขากระจายกำลังออกไปตรวจดูอย่างช้าๆ พวกกลุ่มเซราไฟ พวกมันต้องอยู่ใกล้ๆแถวนี้แน่ๆ หัวหน้าทหารสั่งด้วยน้ำเสียงที่ตึงเครียด เอลลี่และดีน่าต้องรีบย้ายที่ซ่อน ดีน่าแอบเข้าไปในตู้เล็กๆที่เต็มไปด้วยฝุ่น ส่วนเอลลี่วิ่งขึ้นไปชั้นสองเพื่อหาทางออก แต่ทว่าทหารคนหนึ่ง เริ่มเดินขึ้นมาสำรวจข้างบน เสียงฝีเท้าของเขาดังใกล้เข้ามาทุกที เอลลี่ซ่อนตัวอยู่หลังผนัง เมื่อทหารเดินผ่านเธอกระโดดออกมา แล้วใช้มีดจ้วงเข้าที่คอของเขา ร่างทหารล้มลง ดีน่าตามมายิงที่หัวทหารอีกคนที่เดินตามขึ้นมา ทั้งสองมองตากันแล้ว ดีน่าก็ยิงกระจกให้แตก แล้วทั้งสองรีบไต่ลงมายังพื้นข้างนอกในทันที แล้วพวกเธอวิ่งหนีหายไปในความมืดของสายฝน เอลลี่และดีน่าวิ่งมาเรื่อยๆ ผ่านตรอกแคบๆ และถนนที่น้ำขัง เพื่อหาทางหนีจากพวกทหารที่ไล่ตามมาอย่างไม่ลดละ แต่ทว่าพวกเธอก็วิ่งมาถึงทางตัน พวกเธอหันไปมองรอบๆ แล้วพบห้องเก่าๆอยู่ใกล้ๆ พวกเธอรีบผลักประตูเข้าไป ภายในมีรูขนาดใหญ่ที่พื้นพอดีกับร่างของพวกเธอ เสียงฝีเท้าของทหารดังใกล้เข้ามาทุกที เอลลี่และดีน่าไม่มีเวลาคิด จึงมุดลงไปในรูนั้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่พวกทหารจะตามมาทัน พวกทหารจึงแจ้งไปทางวิทยุว่าพวกเอลลี่หนีลงไปทางรถไฟใต้ดิน ทันทีที่พวกเธอเข้ามาข้างใน กลิ่นอับและความชื้นลอยฟุ้ง เอลลี่ส่องไฟฉายสำรวจดูภายในมันมีซากรถไฟ และสถานีร้างที่เต็มไปด้วยเศษซากและฝุ่น ขณะที่สำรวจอยู่ เสียงฝีเท้าของทหารก็ดังตามมา แล้วพวกมันจุดพลุไฟตรวจดูบริเวณโดยรอบ ทั้งบนรถไฟและใต้รถไฟ ทันใดนั้นแสงจากพลุไฟอันหนึ่ง ใต้รถไฟดันไปตกใกล้กับต้นไม้เชื้อรา ทันทีที่แสงสว่างสัมผัส มันก็มีเสียงครางแปลกๆดังขึ้นใกล้ๆ เอลลี่มองหน้าดีน่าเหมือนรู้ว่าเสียงนั้นคืออะไร ดีน่าเริ่มตั้งสมาธิฟังเสียงเหล่านั้น แล้วนับนิ้วเพื่อประเมินจำนวน แต่มันเยอะเกินไป เธอกระซิบด้วยความหวาดกลัว จากนั้นฝูงผู้ติดเชื้อก็พุ่งออกมา โจมตีพวกทหารอย่างบ้าคลั่ง เสียงกรีดร้องและการต่อสู้ดังสนั่น เอลลี่รีบปีนขึ้นไปบนรถไฟ แล้วตะโกนเรียกดีน่าที่ยังช็อกอยู่ ดีน่าตามขึ้นมาอย่างหวุดหวิด แล้วทั้งสองมุดลงไปในตู้รถไฟ ที่เต็มไปด้วยซากศพกลิ่นคาวเลือดและความตายลอยอบอวล ผู้ติดเชื้อพยายามพังประตูรถไฟและบางส่วนปีนขึ้นมาจากด้านบน เอลลี่และดีน่าเห็นท่าไม่ดีจึงรีบมุดไปที่ตู้ถัดไป แล้วปิดประตูในทันที ก่อนที่พวกมันจะตามมาทัน แต่ตู้รถไฟนี้ก็ถูกล้อมด้วยผู้ติดเชื้อ พวกมันเริ่มพังหน้าต่างรถไฟเพื่อเข้ามาข้างใน เอลลี่และดีน่ายิงใส่พวกมันที่หลุดเข้ามาพร้อมหาทางออก ดีน่าสังเกตเห็นช่องทางออกบนหลังคา เธอตะโกนบอกเอลลี่ก่อนทั้งสองปีนขึ้นไปหนีรอดได้อย่างหวุดหวิด เมื่อปิดฝาครอบหลังคาเสร็จ พวกเธอรีบวิ่งหาทางลงอีกด้าน แต่ผู้ติดเชื้อได้ยินเสียงแล้วเริ่มไล่ล่าพวกเธออย่างไม่หยุด พวกเธอวิ่งมาถึงกรงขนาดใหญ่ แล้วรีบปีนข้ามไปก่อนที่พวกมันจะตามมาทัน เอลลี่และดีน่าวิ่งขึ้นชั้นสองของสถานีร้าง แต่พวกเธอต้องช้าลงเพราะเจอประตูผ่านทางที่ขึ้นสนิม มันแข็งและหมุนออกได้ยากมาก ขณะพวกเธอดันประตูอยู่นั้น ผู้ติดเชื้อตัวหนึ่งก็ตามมาทัน มันพุ่งเข้ามาจะกัดดีน่า แต่เอลลี่ยื่นมือออกไปให้มันกัดแทน แล้วก็ยิงมัน ทิ้งรอยกัดปรากฏชัดบนแขนของเอลลี่ทำให้ดีน่ามองด้วยความตกใจ แต่พวกเธอรีบผลักประตูออกแล้วหนีออกมาข้างนอกได้ ขณะที่ฝนตกลงมา พวกเธอวิ่งฝ่าสายฝนเข้ามาในตึกร้างขนาดใหญ่ เอลลี่รีบหาที่ป้องกัน ไม่ให้ผู้ติดเชื้อตามเข้ามา เธอลากเก้าอี้เก่าๆมาขวางประตู แต่เมื่อเธอหันกลับมา เธอเห็นดีน่ากำลังเล็งปืนใส่เธอ ด้วยมือที่สั่นเทา เอลลี่รู้ทันทีว่าดีน่ากังวลเรื่องรอยกัดบนแขนเธอ เธอยกมือขึ้นช้าๆ ฉันมีภูมิคุ้มกัน เธออธิบายด้วยน้ำเสียงที่สงบที่สุด เท่าที่จะทำได้ ฉันไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันโดนกัด ดีน่าฉันไม่เป็นอะไร เธอต้องสบายใจ ดีน่ามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่เอลลี่พูดต่อ ฉันจะไปนอนที่โซฟา ถ้าฉันเปลี่ยนร่างเธอฆ่าฉันทิ้งซะ เธอเดินไปที่โซฟาแล้วนอนลง ในเวลาต่อมาเมื่อเอลลี่ตื่นขึ้นมา เธอเห็นดีน่ายังคงเล็งปืนมาที่เธอด้วยสายตาที่ไม่หลับไม่นอน เธอค่อยๆลุกขึ้น แล้วมองไปที่รอยกัดที่ถูกพันผ้าเอาไว้ เอลลี่ค่อยๆแกะผ้าพันแผลออก เผยให้เห็นรอยกัดที่ไม่มีรอยลุกลาม ไดน่าถอนหายใจ แล้วเธอก็เดินเข้ามาหาเอลลี่และพูดเสียงเบา ฉันท้อง เอลลี่ตกใจมองเธอด้วยความไม่เชื่อสายตา แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไร ไดน่าก็โถมเข้ามาจูบเธออย่างรุนแรง ราวกับปลดปล่อยความกลัวและความกังวลทั้งหมดออกมาในคืนนั้น ทั้งสองมีความสัมพันธ์กันภายใต้เสียงฝนที่ยังตกไม่หยุด รุ่งเช้าทั้งคู่ยังนอนกอดกันอยู่ในตึกใหญ่ เอลลี่จะจูบดีน่า แต่เธอรีบลุกขึ้นไปหาอาหารกระป๋องจากกระเป๋า เพื่อดับกลิ่นปากก่อน เธอหยิบมาให้เอลลี่ แล้วนอนลงข้างๆกัน ดีน่ามองรอยกัดบนแขนเอลลี่ที่เริ่มดีขึ้นแล้วสังเกต เห็นรอยกัดอื่นๆ ที่เอลลี่ซักรอยซักทับไว้เพื่อปกปิด เธอรู้ได้ยังไงว่าท้อง เอลลี่ถามด้วยความสงสัย ดีน่ายิ้มบางๆ ฉันสังเกตการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเมื่อเห็นศพพวกนั้น ฉันอาเจียนง่ายเกินไป ทั้งๆที่เมื่อก่อนฉันเห็นอะไรน่าสยดสยองกว่านี้ ยังไม่เป็นอะไร แถมประจำเดือนก็ไม่มา แล้วฉันเจอที่ตรวจครรภ์ในร้านขายยา เลยลองดูผลออกมา2 ขีด เธอพูดพร้อมมองเอลลี่ด้วยสายตาที่อ่อนโยน ทันใดนั้น เสียงวิทยุที่ดีน่าเก็บมาจากศพทหารก็ดังขึ้น เสียงในวิทยุพูดถึงแอบบี้ที่เลคฮิลแต่จับใจความไม่ได้ ทั้งสองวิ่งขึ้นไปที่ระเบียงด้านนอกของตึก เมื่อมาถึงพวกเธอเห็นการต่อสู้รุนแรงอยู่ไม่ไกล เสียงปืน และการระเบิดดังสนั่น ดีน่ารีบหยิบแผนที่ออกมาวัดพิกัดระยะทางอย่างรวดเร็ว ตึกสีขาวนั้นคือเลคฮิล เธอพูดพร้อมชี้ไปที่อาคารในระยะไกล เอลี่มองดีน่าด้วยสายตาที่เด็ดเดี่ยว เอลี่บอกจะไปคนเดียว เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว เอลี่เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่แน่วแน่ แต่ดีน่าจับมือเอลี่ไว้แน่น เราต้องร่วมมือกัน เธอพูดด้วยความมุ่งมั่นทั้งสองมองตากัน แล้วมองไปที่การสู้รบกัน ก็จบลงไปแล้วครับกับ EP 4 ส่วน EP 5 ก็ไม่อีกกี่วันก็คลอดออกมาแล้ว ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่รอ EP 5 ก็กดติดตามกันได้นะครับ ทุกท่านสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับว่าเรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นอย่างไร